ดาราพาสวย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาราพาสวยค่ะ กับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีคนนี้นะคะ ทางช่องนี้เลยค่ะช็อปเจ็ดสิบเจ็ดช้อปปิ้งทีวีที่เดียวที่คุณวางใจ รายการของเราจะสรรหาสิ่งดีๆต่างๆเยอะแยะมากมายมาให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหากันในราคาพิเศษ โดยที่คุณไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะคะสำหรับเคล็ดลับความงามที่อยากจะมอบให้ในวันนี้นะคะ กับสาวๆที่มักจะต้องแต่งหน้าในที่มืดๆสลัวสลัวแอบแต่งหน้าตอนแฟนหลับ ไม่กล้าเปิดไฟแรงเดี๋ยวแฟนตื่นนะคะ เปิดออกมาอีกทีพอขับรถออกนอกถนน โอ้โห แก้มแดงเป็นลูกตำลึง พอๆกับลิงงานวัด ไม่ต้องตกใจค่ะ วิธีการแก้ไขมีนะคะ ถ้าปัด blush on ธรรมดานะคะ ใช้สำลีก้อนเนี่ยนะคะ ปัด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 เคลียร์ออกนะคะ แล้วก็ใช้แปรงหัวใหญ่เนี่ยนะคะ ปัดเขาเรียกว่าจุ่มแป้งฝุ่น แล้วก็ตบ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 เบาๆ มันก็เจือจางลง แต่ถ้าเป็น blush on แบบครีมนะคะ ที่คุณตบเข้าไปฝังไปในแก้มเนี่ย ไม่ยาก ฟองน้ำชุบน้ำเช็ดเลยค่ะ เช็ดเบาๆนะคะ เช็ดแบบซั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 บออกไป แล้วก็ใช้แป้งฝุ่นกลบเหมือนเดิม เท่านั้นล่ะค่ะ คุณก็สวยกลับมาดังเดิม ไม่กลายเป็นลิงงานวัดแล้วนะคะ แต่ในช่วงนี้นะคะ มีสาวคนนึงค่ะ หน้าท้องเธอเนี่ย โอ้โห แบนเรียบ ทั้งที่เธอเนี่ยค่ะ กินเยอะมาก ฉันแอบเห็นในกองถ่าย จะขอเมาส์ เธอมีเคล็ดลับอะไร ไปฟังเธอกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าอิจฉาเหลือเกินค่ะ กินอะไรก็ไม่อ้วน กินเท่าไหร่ก็ไม่ป่อง ยังไงเนี่ย ต้องถามเคล็ดลับสำหรับสาวคนนี้นะคะ พี่จุ๊บแจ
สวัสดีค่ะ
ง
สวัสดีค่ะ จริงฮะ
เดี๋ยวนะขอเมาส์หน่อย
ว่าไงคะ
ในกองถ่ายเนี่ย
อืม
เธอยืนกินก่อนดิฉัน
ว้าย
แล้วก็กินแบบว่ากิน
กินทั้งวัน
แล้วอีฉันก็กินเสร็จแล้วเข้าฉากแล้วกลับมา
ค่ะ
เธอยังยืนกินอยู่เลย
ยังกินอยู่ค่ะ เพราะว่าเรื่องกินเนี้ยเป็นเรื่องความสุข เขาบอกว่ารางวัลของชีวิตเนี่ยคือการกิน
อ่ะ
ที่กองถ่ายก็เมาส์นะว่าเธอเป็นโรคหรือเปล่าเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ก็เข้าใจ ก็นั่นน่ะสิไม่ขนาดดิฉันเนี่ยยืนดมยังอ้วนเลย
อืม โอ้ยไม่ใช่จริงๆ แต่เมื่อก่อนก็มีปัญหาค่ะเมื่อก่อนมีปัญหาก็เหมือนกับว่ากินอะไรเข้าไปแล้วมันไม่ขับถ่ายไงคะ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าแบบว่าลำไส้ของเราอะดูดซึมไม่ดีคือมัน
คือคืองานอย่างพวกเราเนี่ยโดนเรียกทำงานกันตั้งแต่เช้ามืดใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้นะคะคุณผู้ชมเองเนี่ยที่ชมรายการอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องทำงานตั้งแต่ตอนเช้า
อืม จริงค่ะ อืม ถูกค่ะ
หกโมงเช้าออกจากบ้านกันแล้วตีห้าเลยซ้ำบางคน
อืม บางคนนะคะอะไรที่แบบว่ากินแล้วให้มันอิ่มท้องอะไรกินแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเอออาจจะไปเลี้ยงสมองไปบำรุงร่างกายนะคะ
นะ อืม
แต่บางทีอาหารที่เรารับประทานไปเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ไอ้ที่ไม่มีประโยชน์นั่นแหละค่ะมันจะสะสมตามผนังลำไส้
อืม
โดยเฉพาะบางคนที่ชอบกินพวกปิ้งย่างอย่างเงี้ยโอ้โหหรืออาหารพวกบอกว่าขาหมูหรือว่าอะไรที่มันแบบว่าเป็นมันๆนะคะคราบไขมันนี่แหละมันจะไปเกาะตามผนังลำไส้พอเกาะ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 แล้วมันไม่ขับถ่ายมันจะเป็นคราบตะกันนะคะแล้วทีนี้พอมันไม่ขับถ่ายออกมันก็จะดูดของเสียออกไปใช้ในร่างกายของเรานะคะทีนี้สิวมาเลย
อืมอืมอืม อืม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  โอ้ เออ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  ค่ะ อืม
แล้วบางทีนะหน้าหมองคล้ำนะคะ เหมือนโดนของโอ้
ว้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ลำไส้อืม
น้ำมัน คราบน้ำมันต่างๆที่คุณกินเข้าไปสะสมนะคะแล้วไม่ออกไปเนี่ยนะคะรวมถึงการดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์มันก็ไม่ดูดซึม
ค่ะ มันไม่ดูดซึมแล้วนะคะแล้วเคยไหมคะ
อ่า
แบบว่าคุณบุ๋มแบบว่ารู้สึกไหมว่าเวลา
บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้กินเยอะนะก็ไม่ได้เน่าอะไรมากมายก็ขับถ่ายได้บ้างเป็นปกติแต่พอตอนผายลมโอ้โหกลิ่นแบบ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
น่ากลัวมากเหมือนกับไส้เน่าอันนี้คือเน่าของจริง
น่ากลัว แต่จริง ๆ แล้วเขาบอกว่ายิ่งคนอ้วนเนี่ยเขาบอกว่าขับถ่ายไม่ดีนะ
อืม อ๋อเหรอ
คุณขับถ่ายไม่เป็นปกติ มันเหมือนแบบว่าพอเราแบบว่าขับถ่ายไม่ดีปุ๊บมันจะสะสมอะพวกไขมันต่างๆอ้วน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 ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืมอืมอืม
จุ๊บเนี่ยเคยมีปัญหาเมื่อก่อนหนัก
อ๋อ
ห้าสิบหกกิโลห้าสิบหกกิโลแบบว่าโอ้โหทุกคนบอกว่าพุงก็ใหญ่สะโพกใหญ่ต้นขาใหญ่นะคะ
เออ
แขนใหญ่เวลายิ่งอยู่ในกล้องยิ่งบานเลย
ค่ะ
บานนะคะ ส่วนใหญ่รับบทคนใช้เนาะก็แบบว่าใส่เสื้อผ้าพลางๆก็ไม่ค่อยแบบซีเรียส
อืม จะมา จะมา นี่จะมาเปล่งรัศมีเกินหน้าเกินตาเจ้านายได้อย่างไร
อืม เออ อ่ะเราก็แบบว่าอยากจะหุ่นดีเนาะเห็นเพื่อนๆเขาใส่ชุดกันแบบมีส่วนเว้าส่วนโค้งบางทีชุดนี้เนี่ยเขาใส่แล้วสวยๆแต่เราใส่แล้วเป็นป้าเลย
เออเออ
อ่ะแล้วเราขายของขายเสื้อผ้าไม่ใช่จริงๆขายของ
อุ้ยโดนอ่ะคำนี้ ฉันไปเดินแถวตลาดห้วยขวางรู้สึกแบบเคืองอ่ะมันจะใส่ไม่ได้อ่ะเออ
เออ เออเราใส่ไม่ได้อะเราใส่แล้วเป็นป้าแต่เพื่อนใส่นะสวยๆทำไมนะคะเราก็หาวิธีสิทีนี้ก็แบบไปซื้อยาถ่ายมาเม็ดเหลืองๆเนี่ยก็เลยกินให้มันขับถ่ายโอ้กินจากสองเป็นสี่สี่เป็นหกเป็นกำกำมือแล้วทีนี้ไม่ถ่ายแล้ว
อืมอืมอืม ค่ะ โอ้ยแรงนะ เดี๋ยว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  คุณ
ไม่ถ่ายแล้ว
เป็นกำมือคุณเยอะไปป่ะ
เป็นกำมือประมาณยี่สิบกว่าเม็ด
บ้า
ยี่สิบกว่าเม็ดนะคะ คุณหมอบอกว่ารูทเวลของเราเนี่ยหูรูดเนี่ยมันตายไปแล้ว
อืม
มันตายไปแล้วจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่เพราะยาเนี่ยไปบังคับการบีบคลายตัวของกล้ามเนื้อตรงนั้นนะคะทำให้หลังๆเนี่ยมันเกิดการขี้เกียจค่ะมีความทรงจำที่ขี้เกียจมันทำให้ไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้เอง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ถูกค่ะ
ต้องมียาไปกระตุ้น
อ่าต้องมียาไปกระตุ้นแต่ทีนี้มันไม่กระตุ้นแล้วไงคะคุณหมอก็บอกว่ากล้ามเนื้อหัวรูดมันตายไปแล้ว
อืม
แล้วทีนี้ก็ทำยังไงก็แบบว่าเออไปซื้อแบบกาแฟมา Detox ดีกว่าเหมือนการ
อืมอืมอืม
Detox ล้างสารพิษนะคะ
ไอ้ที่สวนเข้าไปอะนะ
อ่าสวนทวารต้มกาแฟร้อนเกินไปจ้า
เอ้ย
ลำไส้อักเสบ
บ้า
<laughs> จริงๆ แล้วคุณหมอก็บอกว่า
นี่ไม่มีใครบอกเลยเนี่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 ยวิธีเนี่ย
ดี นี่ไง
คือไม่มีใครบอกเลยว่ามันต้องรอให้เย็นก่อน
ไม่ เราก็ดูนะจากแบบว่าในแบบฉลากที่เขาบอกไงแล้วไปหาคุณหมอบอกคุณหมอหนูปวดปวดลำไส้มากเลยคุณหมอบอกดีที่ไม่ปล่อยแรงเกินไปลำไส้แตกนะคุณจุ๊บแจง
อ่ะอ่ะอ่ะ เออ
แล้วจะไปนอนอ้าขาให้คุณหมอเขาแบบ Detox ล้างลำไส้แล้วก็ไม่มีเวลาไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วก็ไปรู้จักน้องคนหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่า Slimmex เนี่ยสามารถนะคะ Detox ได้หนึ่งครั้งนะคะหน้าท้องจะแบนราบนะคะหุ่นจะสวยผิวจะใสเพียงข้ามคืนแล้วโอ้ยจริงเหรอเราลองมาหลายวิธีแล้วนะคือแบบว่าหลายวิธีที่เราลองมามันไม่เคยได้ผลเลยเราก็มาดูสารสกัดกับส่วนผสมนะคะตัวแรกนะคะเป็นนมผงจากโยเกิร์ตนะคะ
อืม ค่ะ
โยเกิร์ตเนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะเป็นจุลินทรีย์สดนะคะช่วยแบบว่าทำให้ของเสียที่เป็นของแข็งเนี่ยนิ่มแล้วก็อ่อนตัวลงนะคะมันจะคลุดคลาดออกมาง่ายดายนะคะ
อืม ปวดท้องไหม
อุ้ยไม่ปวดเลยและที่สำคัญนะเมื่อก่อนเนี้ยเรานั่งนะนั่งห้องน้ำเนี่ยนั่งเป็นชั่วโมงอะ
อืมอืมอืม อืม
นั่งก็แล้วอ่านหนังสือพิมพ์ก็แล้ว
นั่งนั่งจนเป็นเหน็บ
เอาเป็นเหน็บชาเหน็บตะคริวกินก้นอะแล้วก็แบบ
เข้าใจ
แล้วเวลาออกมาเนี่ยมันจะแบบมีเลือดเหมือนเป็นแบบว่าเขาเรียกริดสีดวงอ่ะมันแข็งมากจริงๆนะคะ
อุ้ยตาย อันนั้นลำไส้จะเป็นมะเร็งเอานะคุณ
เออ อ่าเขาบอกว่าลำไส้อาจจะอุดตันได้แล้วก็เป็นมะเร็งลำไส้ได้ตัวนี้เนี่ยนะคะจะบอกว่าทำให้ของเสียนิ่มแล้วก็อ่อนตัวลงนะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่ อืม
apple cider ตัวนี้ที่สุดนะคะเขาจะล้างนะคะ Detox สารพิษออกจากร่างกายของเรานะคะ
อืมอืมอืม
ตั้งแต่ต้นลำไส้ยันปลายลำไส้นะคะ apple cider เนี่ยหลายๆคนสงสัยว่าคืออะไรก็คือน้ำส้มสายชูใช้แอปเปิลหมักเป็นเวลาเก้าเดือนตัวนี้จะเลิศมากนะคะคนต่างประเทศนะคะหรือคนสเปนเนี่ยเขาจะใช้ปรุงอาหารนะคะเขาจะครูดคราดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เกาะตามผนังไส้ออกมาอย่างง่ายดายนะคะ
ค่ะ
และตัวต่อไปนะคะคือ L-Carnitine นะคะตัวนี้นะคะไขมันที่สะสมนะคะตามพุงต้นขาต้นแขนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขาจะทำงานเป็นสองเท่าก็คือนั่งเราก็จะเหมือนเดินเดินเราก็จะเหมือนวิ่งนะคะร่างกายจะเผาผลาญไขมันนะคะให้เรามีส่วนเว้าส่วนโค้งและหลายคนก็บอกว่าอุ้ยจุ๊บแจงเนี่ยจะต้องออกกำลังกายแน่เลย
อืม
healthy ไปออกกำลังกายหรือเปล่าทำไม
อืม
fit firm ไม่เลยสามร้อยหกสิบห้าวันเรานั่งแต่มอไซค์อะ
เออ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 
นั่งมอเตอร์ไซค์ทำงานอย่างงู้นอย่างนี้นะคะคือบอกว่าเราก็มีเวย์โปรตีนใส่เข้าไปนะคะทำให้หุ่นของเรานะคะฟิตแล้วก็ firm กระชับนะคะไม่ย้วยไม่ยานไม่หย่อนไม่คล้อย
อ๋อเป็นการไปเพิ่มกล้ามเนื้อให
แล้ว เพิ่มกล้ามเนื้อมันจะเห้มือนการ sit up หรือว่าสร้างลอนสวยๆให้เราแบบง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านนะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะรับประทานง่ายนะคะ
ค่ะ
Slimmax ของเรานะคะผสมน้ำผึ้งนะคะตัวนี้นะคะหลายๆคนรู้แล้วนะคะว่าน้ำผึ้งเป็นยาอายุวัฒนะนะคะสามารถแบบว่าคนเป็นเบาหวานสามารถรับประทานได้นะคะใครที่ไม่ขับถ่ายนะคะเตรียมเลยน้ำสะอาดๆนะคะก่อนนอนหนึ่งแก้วค่ะว้าย
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
แล้วก็ Slimmax หนึ่งซองนะคะนี่เลยค่ะก่อนนอนนะคะเราก็เท Slimmax เลยนะคะหนึ่งซองเข้าไปนะคะ Slimmax ของเรานะคะละลายน้ำได้ทันทีนะคะไม่ตกตะกอนนะคะสามารถละลายได้นี่นะคะค่ะนี่นะคะ
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้วางไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหลอดใหม่มานะคะ
ค่ะนะคะอ่านะคะ
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวรอเขาละลายแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะนะคะละลายแล้วก็จะบอกเลยนะคะว่านะคะอันนี้นะคะต้องรับประทานทีเดียวให้หมดนะคะ
อ๋อยังไงฮะ
เออก็คือว่าพอฉีกซองปุ๊บนะคะเพื่อนบางคนนะคะเก็บเอาไว้ทานครึ่งแก้วแล้วไปคุยโทรศัพท์ทานครึ่งแก้วแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ
เออเออคือ อ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะคุณค่าทางอาหารจะหมดไป
อ๋อเพราะเพราะว่ามันเป็นของสด
จริงๆ ใช่ค่ะต้องผสมสดทุกครั้งที่เรารับประทานนะคะทานให้หมดแก้วนะคะแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ไปนอนซะพอตื่นขึ้นมา
อืม ค่ะ
หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะจะเหมือนมีคนเอามือเบาๆมาแตะที่หน้าท้องนะคะคุณจะนั่งห้องน้ำนะคะครูดคราดทุกสิ่งทุกอย่างออกมาง่ายดายนะคะครั้งแรกนะคะทั้งสีทั้งกลิ่นนะโอ้
เออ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  โอ้เลิศมาก ค่ะ
เรียกพี่เลยค่ะ
เหรอคะ
ไม่ต้องแบบสงสัยเลยนะคะจะออกง่ายดายมากนะคะแต่เรา
ค่ะ
Detox ครั้งที่สองครั้งที่สามนะคะสีกับกลิ่นนะคะจะแบบว่าเหมือนหมอนทองนะคะสีจะสวยขึ้นนะคะคุณสังเกตนะคะว่าสุขภาพของคุณดีหรือไม่ดีนะคะคุณต้องดูของเสียที่ออกมานะคะถ้าเกิดของเสียของคุณจมน้ำเนี่ยแสดงว่าคุณสุขภาพไม่ดีแต่ถ้าเกิดของเสียที่แบบว่า ลอยน้ำได้แสดงว่าคุณสุขภาพดีนะคะ วันนี้นะคะใครนะคะที่แบบว่านะคะชอบเขี่ยผักนะคะ ไม่ชอบรับประทานผักหรือว่าขับถ่ายยากนะคะ ช่วยเลยค่ะ Srimmex ของเรานะคะ เป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการนะคะ มีเครื่องหมาย Detox นะคะ ของเราไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ ผิวสวยนะคะ หุ่นดีเนี่ยเป็นของแถมนะคะ ของเราเกี่ยวกับเรื่องการ Detox ล้างสารพิษออกจากร่างกายนะคะทำให้แบบว่าสุขภาพของเราดีนะคะเขาบอกลำไส้เนี่ยเป็นบ่อกเกิดแห่งโรคนะ ถ้าลำไส้ของเราเนี่ยสะสมแบบว่าของสกปรกหมักหมมเอาไว้เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อืมอร่อย
อร่อยไงมันเหมือนกินน้ำโยเกิร์ต
สามารถกินได้ทั้งบ้านนะคะ ไม่ว่าจะแบบว่า
ได้กินวันวันหนึ่งได้กี่ซอง
วันหนึ่งเหรอคะก็ตามปกติแล้วว่ากินก่อนนอนแค่ซองเดียวก็พอแล้วค่ะ
มันอร่อยอะกินเยอะกว่านั้นได้ไหม
ค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งนะคะ ไม่ต้อง Detox ทุกวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งสองถึงสามครั้งก็พอนะคะ
เอาจริงเหรอพี่กินทุกวันเลยอะ
จริงค่ะจริงเหรอคะ ก็จริงๆเราไม่ต้องก็ได้นะคะ เพราะว่าหลายคนชอบบอกว่าจุ๊บว่าผอมมากทำไมถึงผอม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 เป็นโรคไทรอยด์หรือเปล่าแต่ไปตรวจสุขภาพแล้วนะคะ
อืม นั่นน่ะสิ
ไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าระบบเผาผลาญเราดีเหมือนเราได้ขับถ่ายนะคะ
อ๋อ
การดูดซึมอาหารต่างๆนะคะ มันก็ดีทำให้สุขภาพดีนะคะ สามารถรับประทานได้ทั้งบ้านนะคะ ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะคะ หรือเด็กที่แบบไม่ชอบรับประทานผักเขี่ยผักนะคะ อร่อยมากเห็นไหมล่ะ อืมเมื่อก่อนนี้นะ จุ๊บจะบอกนะว่าจุ๊บเนี่ยเป็นคนที่แบบฮะ
นี่เอ้ยเอ้ยอย่าไปบอกใครนะว่าฉันเป็นนางงามเก่านะ <laughs> อายเขา
แต่สวยสวยสวยนะคะเออสุข
ดูดน้ำเสียงดังแล้วนะ
เออดูนะ ค่ะใครอยากสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้ Srimmex ของเรานะคะหนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
อือฮึ
มีสิบซองนะคะ สามารถ Detox นะคะได้ หนึ่ง เดือนนะคะ หนึ่ง อาทิตย์ Detox นะคะ สองถึงสาม ครั้งพอนะคะ วันนี้โปรโมชั่นนะคะเด็ดมากๆเลย
อืม อ่ะสรุปเลย
หนึ่ง กล่องหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้สอง
ค่ะ
กล่องนะคะ สามพัน บาทนะคะ วันนี้เราลดเหลือ สองพันเจ็ดร้อย บาท แต่ถ้าเกิดใครโทรมานะคะ
ค่ะ
ห้าสิบ สายแรกนะคะ เราแถมฟรีให้อีก หนึ่ง กล่องนะคะ เป็น สาม กล่อง สองพันเจ็ดร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ไม่ถึงอีกหนึ่งกล่องนี่คือเป็นรสชาเขียวอย่างนี้เลย
ค่ะจะบอกนะคะเรามีรสใหม่นะคะ คือรสชาเขียวนะคะ เป็นรสใหม่ล่าสุดนะคะสารสกัดและส่วนผสมนะคะ
อืม
เป็น natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบบว่าปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
สามารถดูแลสุขภาพได้นะคะ
อ่า
สามารถ mix ได้นะสั่งนะคะ
ค่ะ
สาม กล่องเนี่ยอาจจะเอา apple cider หนึ่งกล่อง ชาเขียว สอง กล่องก็ได้ หรือว่า apple cider สอง กล่อง ชาเขียว หนึ่ง กล่องก็ได้นะคะ รสชาเขียวก็จะแบบว่าเปรี้ยวนิดๆนะคะอร่อยนะคะนะคะ
อ่า แล้วแต่ที่ชอบเลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณจุ๊บแจงค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
มาทีไรดิฉันก็ได้ทานอย่างนี้นะคะอารมณ์ดีเลยละค่ะ
ค่ะนะคะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ต้องการที่จะเลือกซื้อเลือกหาของดีๆนะคะแล้วก็แน่นอนเราคัดสรรมาให้คุณอย่างดีนะคะต้องคอยดูรายการของบุ๋มนะคะดาราพาสวยนั่นเองนะคะรายการที่จะเลือกสรรสิ่งสินค้าเยอะแยะมากมายสิ่งของต่างๆโดยที่คุณไม่ต้องออกจากบ้านเลยค่ะที่ช่องนี้นะคะช็อปเจ็ดสิบเจ็ด Shopping ที วี ที่เดียวที่คุณวางใจนะคะสำหรับในวันนี้บุ๋มและคุณจุ๊บแจงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ ดารา